สวัสดีค่ะ เมาส์มันสนั่นเมืองช่วงบันเทิงนะคะ ก็พบกันอีกแล้วค่ะ ก็เรามาในช่วงมาตรการระลอก3นะคะ ช่วงนี้เราก็อยู่ในระยะล็อกดาวน์กันนะคะ เราก็สวมแมสนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ในห้องส่งเราก็มีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อตลอด แล้วก็เว้นระยะห่างค่ะ วันนี้แนนก็มาด้วยสีฟ้าสดใส เพราะวันนี้เรามีสาวสวยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าหายไประยะหนึ่งเพราะเธอมัวแต่ไปทำมาหากินนะคะ ไปออกแคสติ้ง ไปออกกอง เป็นคิวผู้จัดการน้องแหม่มวิเวียนระวีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแหม่ม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แนนซี่สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เป็นไงหายหน้าหายตาไป
ค่ะ
ทำมาหากิน
ก็ต้องทำมาหากินบ้างนะคะช่วงนี้ใช่ค่ะงานหายากเอางานก่อนค่ะ
เนาะ เห็นบอกพาลูกชายพี่ไปไหนนะ หนีตามเธอไป
เอ่อ อ๋อ
กองถ่าย
ไป casting ละครค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้น็อตเขาก็มีละครมีได้วันนั้นเห็นส่งมาถ่ายแบบ โอ้ลูกชายไปไกลเลย
ใช่ค่ะถ่ายแบบหลายหลายตัวอยู่ค่ะ
วันนี้ก็เลยไม่มา
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ารับงานเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้เรามาเรื่องที่เราจะเมาส์กันอีกแล้ว
เราคุยเรื่องอะไรกันคะ
เราต้องเมาส์แบบ <laughs> ที่เขาไม่ฟ้องเรานะ
ค่ะ
<laughs> เพราะเราเข็ด เราเห็นข่าวเยอะแยะเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะอ่ะดารากับโควิด ซึ่งต้องพูดอยู่แล้วล่ะ
ต้องพูด
อ่ะตอนนี้ว่าไง
เออก็คือเห็นเขาบอกคุณแพนเค้กติดโควิดนะคะ
เอาคุณแพนเค้กก็ฉีดไม่ใช่เหรอ
แต่ ใช่เห็นเขาบอกว่าคุณแพนเค้กก็ฉีดยาสองเข็มแล้วนะคะ
จ้ะ
แต่ติดโควิด
เพราะอะไร
แต่เห็นเขาบอกว่าซีโนแวคนะคะซีโนแวคนี้ก็คือมันไม่ได้กันได้100%แต่ก็คือว่าเราฉีดแล้วเนี่ยมันก็คือ
คนเข้ามาในบ้าน ทำให้เราไม่ทรมาน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ตาย
ไม่
อ้าว
คือเวลาเราเป็นก็ไม่หนัก
<laughs> อ๋อ
ไม่หนักก็คือหมอเอาอยู่หมอเอาอยู่แล้วก็เชื้อไม่เข้าปอด
ฮะก็เป็นข้อดีของการฉีดวัคซีน
ค่ะ
นะก็ขอช่วงนี้ก็คงหายแล้วมั้ง
หาน่าจะนะคะ
ก็ได้ข่าวว่าน้องแพนเค้กเล่าให้ฟังว่าในบ้านติดหมดเลยอ่ะเพราะว่าให้คนที่เขาเข้ามาที่บ้านหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะ
อ่ะมีคนส่งข้อความให้พี่ พี่ก็อ่านแล้วพี่ก็ขำช่วงนี้ <laughs> ใครเข้ามาในบ้านไม่ให้เข้า <laughs> ขำมะ
จริงเหรอคะ
ข้อสอง ปิดบ้าน เชื้อจะได้ไม่เข้ามานะเหมือนกับเราแยกประเทศอะ <laughs> แล้วก็พี่น้องก็อยู่คนละชั้น
อืม
<coughs> อยู่คนละห้อง
ค่ะ
กินข้าวก็ ต่างคนต่างกิน
อืม
เป็นอย่างนี้ป่ะแหม่ม
ไม่นะคะ
ไม่ก็คือเห็นก็โหช่วงนี้เขาฮิตฮอตกันมากกรุงเทพก็เป็นสถานที่ที่เขาล็อกดาวน์กัน
แต่ก็คือคนอยู่บ้านเดียวกัน
1 เดือน
นั่งรถคันเดียวกัน ก็คือถ้าจะติดมันก็ติดแล้วนะคะคนในครอบครัวค่ะ
มันก็ต้องติด แต่ถ้าคนอื่นล่ะเขาไม่ให้เข้าบ้าน
แต่ถ้าคนอื่นเราก็ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าให้เข้าบ้านเลยดีกว่านะคะ
ปกติอยู่บ้านน่ะแล้วมีคนกลิ้งคุณแหม่มเดี๋ยววันนี้จะไปหาแหม่มพูดว่าไง
เออวันนี้ไม่สะดวกนะคะพอดีแบบไม่ว่างติดงานไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
ไม่ว่าง อ่าเกิดผมอยู่หน้าบ้านเนี่ยทำไงอ่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะคะมันอยู่ข้างนอก
โอกาสหน้า <laughs> วันนี้ทั้งวันเธอก็ไม่ออกไปไหน
<laughs> อยู่ข้างนอก
<laughs> ไม่ใช่ เขาอยู่หน้าบ้านแล้วแหม่มก็เลยออกไปไหนไม่ได้สิ
เออก็ไม่ไปอะค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเพราะทุกอย่างกับข้าวตุนไว้ในตู้เย็นหมดแล้ว
อ๋อ นี่ก็คือการปฏิเสธเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็คุณแพนเค้กเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าตอนนี้คนในบ้านแพนเนี่ย <laughs> ติดเรียบร้อยแล้ว8 คน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ขอโทษแฟนคลับ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราคุยกันเนี่ยแมทชอบลงมาเนี่ยบางทีเราไม่สังเกตนะแต่แฟนคลับผู้ชมเขาบอก
ใช่ค่ะ
โทรเข้ามาพี่แนนขาแมทหลุด <laughs> ดิฉันก็เลยต้องวุ่นวายกับอีใบหน้าฉันเนี่ยนะ อ่ะ ก็เขาบอกว่าคนเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
แพร่เชื้อ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ คนในบ้านติดหมดเลยอะ ใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากคุณแพนเค้กแล้วก็มีโกติ
ใช่เห็นข่าวเมื่อวานนี้บอกคุณโกติติด
ก็เช็คไปเช็คมาเรียกว่าทั้ง Workpoint ก็ต้องปิดสตู นะเพราะพี่ดูแล้วก็
ก็ต้องฆ่าเชื้อนะคะ
14 วัน แล้วคนไหนที่ เหมือนกับอยู่บริเวณที่รู้จัก
เห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันจะฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศด้วยนี่ค่ะ
เขาจะมีเชื้ออะไรนะเบลต้า อัลฟาคนนี้เขาไม่เรียกอินเดียแล้วเชย
ค่ะ
เหมือนไปประนามเขาอะ เบลอะไรนะอัลฟาเบลต้าอะไรอย่างเงี้ย นะตอนนี้เราก็เป็นเรื่องของหมอเขาอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง โกติแล้วก็เข็มนิดใช่ไหมแพนเค้ก
เออ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครอีกนะที่เป็นนักร้องอะเห็นวันนี้เพิ่งออกข่าว
อืมแหม่มยังไม่เห็นข่าววันนี้
นะ เขาบอกว่าเชื้ออันนี้ตอนนี้มันกลายพันธุ์แล้ว
ค่ะ
นะก็ฟุ้งกระจายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไปอ่านบทความของ
ใช่ค่ะ
หมอคนหนึ่งของเมืองนอกอันนี้ไม่รู้จะพูดได้ป่ะนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า ไอ้เชื้อโรคเนี่ยไม่น่ากลัว
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะมันก็เพ่นพ่านไปแหละ สิ่งที่มันจะเข้าได้คือรูจมูกของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> กับระบบหายใจ
ค่ะ
นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มือ
ค่ะ
มือเราเนี่ยเป็นพาหะ
ล้วงแคะแกะเกา
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยพี่ไปช้อปปิ้ง เขาจะใส่ถุงมือ
ค่ะ แหม่มว่าใส่ถุงมือก็ไม่น่าจะช่วยได้นะคะ
ฉีด แล้วปรากฏว่านางก็ลืมว่า <laughs> นางใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือก็เอาถุงมือนะ แย่ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคืออยู่ที่มือ
ค่ะ
ถ้ามือคุณไม่ไปสัมผัสคุณก็ไม่เป็น
ค่ะ
นะ แล้วก็วัคซีนเนี่ยปกติเนี่ย เชื้อมันอยู่ที่หลอดลมใช่ไหม แล้วอยู่ที่ปอดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่วัคซีนที่ฉีดเข้าไปมันอยู่ในกระแสเลือด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในร่างกายภายในระยะ เดือนหรือ2เดือน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นของหมอเมืองนอกเขานะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าวัคซีนจะเป็นสปุตนิกวี ซึ่งตอนนี้กำลังเข้ามาจอห์นสัน มาดอนน่า ไฟเซอร์
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พาเลทเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะ ก็เป็นผลดีแก่มนุษยชาติ
ค่ะ
แต่ เหมือนเราเอาเชื้อวัคซีนเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
วันนี้จะทราบความรู้สึกคุณแหม่มจะฉีดครบ2เข็มเอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเร็ว
แบบติดท่านผู้ชมไว้นะคะว่าฉีด2เข็มแล้วเดี๋ยวแบบจะมาเล่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ว่าไงบ้าง จ้ะ
ก็คือตอนแหม่มรับวัคซีนเข็ม1นะคะ
จ้ะ
ตอนแรกก็ตื่นเต้นเนาะ วิตกจริต กลัวตาย
แล้วเข้าไปเป็นไง
ใคร ใครใครก็พูดว่าอุ้ยเดี๋ยวฉีดแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเราก็วิตกจริต
รับได้เลยค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ให้เราพักก่อนจะฉีดนะคะ
รับสายได้เลย
ให้เราพักผ่อนให้เพียงพอ
จ้ะ
นอนให้อิ่มๆนะคะอย่าดื่มกาแฟไป
ค่ะ
แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆตื่นเต้นมากค่ะ
เราตื่นเต้นไหม
แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้เราเวลาฉีดยานะคะมันจะไม่ปวดเพราะว่าเลือดมันไม่หนืดใช่ไหมคะพอเลือดไม่หนืดเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ปวดการปล่อยยาปล่อยอะไรมันก็ไม่ปวด
จ้ะ จ้ะ มันตอนก่อนฉีดเราก็เครียดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อนฉีดก็เครียดพอฉีดเสร็จเราก็กลัวว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าก็ไม่มีนะคะคุณหมอพยาบาลอะไรที่นั่นเขาดูแลเราดีมาก
จ้ะ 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 จ้ะ
ค่ะ แล้วก็พอเข็มสอง เข็มสองยิ่งสบายใหญ่เลยเข็มสองก็คือมันไม่เกิดความกลัวไม่เกิดอะไรแล้ว
จ้ะ
ฉีดแล้วก็สบายเอฟเฟกต์อะไรไม่มี
อ่า
ก็อยากจะเชิญชวนออกมาฉีดวัคซีนกันนะคะอย่าไปกลัวค่ะ
เออ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ สบายแล้ว
สบายแล้วค่ะครบ2เข็มแล้วค่ะ
อ่ะ
แต่ก็คือมันก็ไม่ใช่ว่าจะกันได้100%นะคะ
แล้วตัวเองไม่มีผลข้างเคียงเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าคุณเป็นคนแข็งแรง
ค่ะ
ฉีดซิโนแวค
ซิโนแวคค่ะ
อ่า
ซิโนแวคเนี่ยก็คือ
แต่รู้สึก <laughs> ฉีดแล้วคุณดูสาวขึ้นนะ
อุ๊ย
มันไปสเต็มเซลล์ในร่างกายป่ะ
เปล่าค่ะอันนั้นน่าจะเป็น
<laughs> ทำให้เราดูยังกระแดน
<laughs> อันนั้นจะโบท็อกมั้งคะ
เอาแหม่มนี่เจอก็ที่ไรก็สวยตลอดนะ
<laughs>
อ่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวคุณไปสุรินทร์ไปทำไมอ่ะ
อ๋อพอดีไปทำบุญให้คุณพ่อครบ100 วันค่ะ
อ่า
ไปซื้อที่ให้พ่อ
เออเออรวยคบได้อ่ะ
<laughs> ไปซื้อที่ให้พ่อค่ะ
ใช่
ก็คือ
เขารวยนะเขาคบได้
<laughs>
<laughs> โสด
ค่ะ
แล้วก็อ้าวไหนๆไปสุรินทร์แล้ว
ค่ะ
นำเที่ยวซะหน่อยเที่ยวทิพย์
ค่ะ ก็คือสุรินทร์เนี่ย
จ้ะ
มาตรการเขาดีมากเลยนะคะ
จ้ะ
ผู้ว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะแบบเข้มมากเขาจะตรวจทุกบ้านเลย
อ่า
ยิ่งมีข่าวว่าคนมาจากกรุงเทพเนี่ยอสมเขาจะมาถึงที่เลยก็ไล่ตรวจหมด
อ๋อ
แล้วก็คือเป็นจังหวัดที่คนติดโควิดน้อยน้อยมาก
มีช้าง
มีช้างค่ะ
พอพูดถึงสุรินทร์เนี่ยคนจะถึงคิดถึงช้าง
ใช่ก็คือถ้าพูดถึงสุรินทร์ทุกคนก็จะคิดว่ามันเป็นเมืองช้าง
อ่า
เมืองช้างก็คือสุรินทร์เนี่ย สมัยก่อนตอนแบบเด็กๆนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ช้างจะเดินตามถนนเนี่ยเหมือนคนเลยเดินแข่งกับคน
Land of Elephant
ใช่แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยแบบเดินเดินเดินอยู่ไปโรงเรียน
เออเออเออ
ช้างเอางวงมาสะกิดก้น
เออ
เราหันไปหูตกใจ
เฮ้ยแต่คนเมืองสุรินทร์ทำไมสวยอย่างเธอฉันไม่เข้าใจแล้วหนุ่มหล่อมะ
ช้าง หล่อค่ะคนสุรินทร์จะหน้าตาคม
<laughs> อ๋อ
จะเหมือนคนใต้นะคะเพราะเป็นอีสานใต้
ก็คนสุรินทร์นะแต่แรกนึกว่าตัวเองเป็นคนใต้นะ สวยเหมันสาวแขก
<chuckles> ค่ะคนสุรินทร์จะหน้าตาคม
อ๋อไปบาดใครบ้างป่ะ
ค่ะ บาทเยอะเลยค่ะ
<laughs> อ่ะที่เที่ยวก็มีปางช้างถ้าพี่จำไม่ผิด
ที่เที่ยวก็จะมีหมู่บ้านช้างสุรินทร์นะคะแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยเสนง
อ่า เออ
แล้วก็จะมีสุรินทร์เนี่ยจะเป็นเมืองติดกับชายแดนเขมรใช่ไหมคะติดกับชายแดนเขมรก็จะมีปราสาท
เออ
ปราสาทเยอะ เป็นปราสาท
ติดกับกัมพูชา
ใช่ค่ะปราสาทช่องจอม
เอาแล้วที่ปราสาทอะไรนะ บันทายศรีป่ะที่สุรินทร์หรือที่ไหน
ปราสาทศรีขอรภูมิ
ที่เป็นข่าว
ที่เป็นข่าวนี่ปราสาทช่องจอม
อ๋ออยู่สุรินทร์
ที่ว่า เมื่อเร็วๆนี้ที่เขาเอาต่างด้าวไปทิ้งไว้เต็มไปหมด
อ๋อ
คือต่างด้าวเนี่ยเข้ามาเมืองไทยใช่ไหมคะก็คือมาทำงาน
เพื่อจะเอา อ๋อ
พอรัฐบาลมีมาตรการแบบ
ผัก
ปิดโรงงานปิดโรงงานก็คือเหมือนกับเป็นการผลักต่างด้าวให้อ
อ๋อ อ๋อ
อกไปจากประเทศเราอะค่ะ
อืมอืม
ก็กลายเป็นว่าพวกนายจ้างอะไรก็กลัว
ก็เลย
กลัวก็เลยเอาไปทิ้งไว้ก็คือหาทางกลับกันเองนะ
เอาก็สงสารเขาว่ามนุษยธรรมอะเนาะ
ก็น่าสงสารใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็มีปราสาท
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกที่สุรินทร์
สุรินทร์มีเกจิอาจารย์ดังๆเยอะมาก
ใช่
ก็จะมีเริ่มที่หลวงปู่ดุล
อ่าฮะ
หลวงปู่ดุลนะคะ
จ้ะ
หลวงปู่หงส์
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้กำลังดังมากแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ก็หลวงปู่เฮง
อ๋ออุ้ยชื่อดีจังเลย
เห็นบอกว่าใครไปไหว้ใครไปกราบท่านนะคะเฮงรวยทุกคน
อ่า อ๋ออ่ะอันนี้ต้องโทรหาคุณแหม่มแล้วล่ะพาไปเที่ยวสุรินทร์
ค่ะ <chuckles>
เที่ยวทิพย์เนาะตอนนี้
ค่ะก็คืออยากเฮงอยากถูกหวยก็ไปหาหลวงพ่อเฮงนะคะ
ต้องไปสุรินทร์
ใช่ค่ะ
มันมีทีมฟุตบอลในอยู่สุรินทร์แล้วป่ะ
สุรินทร์เมื่อก่อนทีมฟุตบอลดังมากแล้วก็ทีมฟุตบอลเก่ง
ของคุณเนวินชิดชอบคนสุรินทร์นะป่ะ
แต่ ไม่เนวินนี่ก็คือบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์
คนที่ไหน อ๋อบุรีรัมย์เราก็สับสนเนาะ
ค่ะ
เขาก็ติดบุรีรัมย์ก็ติดชายแดนเขมรนี่
คน คนสุรินทร์ก็ต้องบัวขาว
อ๋อเออใช่เราก็นึกเอ๊ะสุรินทร์ที่ใคร
ก็ต้องบัวขาวต้องจาพนม
เออเขา movie star
ใช่เขา
ระดับโลกแล้ว
ระดับโลกทั้งคู่เลย
เออเพราะเราเคยเมาส์เรื่องคุณบูขาวป่านนี้25 ล้านเขาจ่ายกันหรือยัง
เอออันนี้ไม่ทราบ
เราไม่ลืมไม่ได้อยู่ใต้เตียงเขานาน
ใช่ค่ะ
เพราะเธอสายบุญเธอเดินทางไปบำเพ็ญศีล
ใช่ เดินเดินสายไหว้พระค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ใครอยากไปเที่ยวสุรินทร์นะคะก็ยังมีของดีในเมืองไทยนะคะช่วงนี้เที่ยวทิพย์เที่ยวไทย
ค่ะ
นะก็เห็นแหม่มถามว่าเออพี่แนนไปเชียงใหม่
ค่ะ
เออพี่งงมากเลย เขาประกาศกันนะอุ้ยวุ่นวายไปหมดต้อง14 วันต้องอะไรพี่ลงสนามบินนะเจ้าหน้าที่ ลงทะเบียนเสร็จพี่ก็เดินออกมาเฉยเลย
ค่ะ
เขาถามว่าพักที่ไหนให้ลงทะเบียนออนไลน์
ค่ะ
คนเขาใช้ชีวิตปกตินะพี่ก็งงเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เออแล้วก็พี่ไปกินอะไรนะบะหมี่ดังมากเลย
ค่ะ
พ่อมึงตาย <laughs> เคยได้ยินไหม
ชื่อบะหมี่เหรอคะไม่เคยได้ยิน
เขาติด
<laughs> จริงเหรอ
เขาติด
อร่อยไหมคะ
เขาติดมิชลินใช่นะเธอบะหมี่พ่อมึงตายเนี่ย เขาจะคนแน่นร้านเลยแหม่ม
เหรอคะ
เขาจะมีเมนู
มันไม่กล้าไปกินเลยค่ะ
เขาจะมีเมนูสู่สุคติ
<laughs> ฮะ
โคตรมึงอะไรเงี้ย ซึ่งพี่มีภาพให้ดูนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูภาพกัน
<laughs>
คนแน่นน่ะอ้าวเชื่อป่ะ
โอ้โห
บะหมี่พ่อมึงตายแต่แรกนึกว่าเพื่อนเพื่อนพูดเล่น เฮ้ยอร่อยอ่ะพี่สั่งชุดเยี่ยมญาติ
เออพ่อตายแล้ว ค่ะ
ไปกัน3 คน
มีอะไรบ้างคะชุดเยี่ยมญาติ
ก็มีบะหมี่เฮ้ยบะหมี่เขาอร่อยอ่ะ บะหมี่หมูแดงเกี๊ยวมีซุป มีขนมพ่อมึงให้มา <laughs> ชื่อนะ แล้วก็มีโค้กมีน้ำ
ค่ะ
ก็300 กว่าบาทมั้ง ก็กินกันจนกระทั่งอิ่มถึงชาติหน้าน่ะ
อืม โอ้กินกี่คนคะ
3 คนมีพี่ประวิทย์เขาไปรับพ่อเลี้ยงเชียงใหม่
อืม ค่ะ
ไปกับน้องเกรซเกรซก็จะไปดูกิจการเขาอีกรู
อืม
กระติกน้ำจากอเมริกาก็ขายอยู่ที่เซ็นทรัล
ค่ะ
ก็งงมากเลยพี่ไปทานข้าวซอย
ค่ะ
บะหมี่พ่อมึงตาย <laughs> แล้วในขณะที่พ่อมึงตาย <laughs> มีเด็กคนหนึ่ง เขามาเต้นแรปมาร้องแรปให้เราฟัง
ค่ะ
เฮ้ยเราก็เฮ้ยศิลปิน
แรป
เกิด
แรปที่ร้านน่ะค่ะ
yes
อ๋อ
ร้องด้วย ขายข้าวเกรียบปลาแรปเปอร์
อืม
ถือถุงมา แล้วก็ร้องแรป
แรปไปด้วยขายไปด้วย
เฮ้ยแบบ เป็นการขายที่แบบ Amazing มากนี่เธอไปบอก พระเอกเธอหน่อยนะ มีคู่แข่งแล้ว
ว่า
น็อตอะไรนะ
น็อตพัสพล
ตอนนี้มี
ว่าจะให้ไปขายลูกชิ้นอยู่ <laughs> ลูกชิ้นไม่แนน
ลูกชิ้นของคุณหนิงยายทองฟู้ดอร่อยเดี๋ยววันนี้จะมีให้ชิมกัน
<laughs> ค่ะ
นะอ่ะเขาจะมีแรปเปอร์มาขายข้าวเกรียบปลา
ค่ะ
นะก็ขำมาก แล้วพี่ไปเยี่ยมโรงแรมสวยมากเลยของล้านนาของพี่แท็ก ที่เป็นดารานะพี่แท็กพระรันยูเขาเป็นเจ้าของ
แท็กพระทันยู อ๋อเปิดโรงแรมอยู่เชียงใหม่เหรอคะ
โรงแรมก็สวยอ่ะ เราไป inspect โรงแรมเขาโรงแรมเขาสวยแบบล้านนานะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นปีไปหน่อยมันจะไป
คุณพ่อเขาบ้านเขาสวยมากเลย
ค่ะ
นี่เราพูดถึงคุณพ่อเขาแต่ไม่เห็นนะ
คุณพ่อเขาหล่อนะคะ <laughs>
เราเห็นบ้านเขา
อ๋อ
แล้วGM เขาบอกเนี่ยเป็นคุณพ่อบ้านคุณพ่อของคุณแท็ก
แท็ก
บอกอุ้ยสวยมากเลยเฮ้ยแต่ห้องเขาสวยมาก แล้วก็เราไปพักที่ร้านนาวิว
ค่ะ
นะไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ
พระธาตุดอยคำคุณเชื่อมะคนเยอะมาก
ค่ะ
คนไปทำอะไรรู้ไหม <laughs> ขอหวย
ฮะ
ขอหวย พระธาตุดอยคำ
ขอหวยที่โรงแรม <laughs> ยังไงคะ
พระธาตุดอยคำ
อ๋อมันนึกว่าขอหวยที่โรงแรม
แล้วน้องจุ๋มเขาบอกพี่แนนต้องไปพระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ
กลับมาแล้วจะรวยเพราะว่ามดดำเคยไปแล้วกลับมารวย
อ๋อ
ฉันก็ไปซื้อลอตเตอรี่ออกอะไรนะ4414
ค่ะ
พี่ซื้อ41ดวงคนนะเนาะ อ่ะอันนี้เป็นเรื่อง เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
แล้วตัวเองถามเรื่องอะไรนะแม่น้ำหนึ่ง
เออ
อ้าวว่าไง
แบบงงมาก
เออ
ทำไมมัน
จากเรื่องสุรินทร์โผล่มาเรื่องหวยต่อ
ทำไม ทำไมมันแม่นขนาดนั้น
เขาอาจจะมีเซนส์ก็ได้
ไม่เขาใช้วิธีจุดธูปนะคะที่เป็นตัวเลขอ่ะเขาจุดธูปแล้วเขาก็วางไว้
อ่า เออ อ่า
แล้วทำไมมันออกทุกงวดแบบงง
แล้วคนสุรินทร์เขาเชื่อถือป่ะล่ะ หลวง
คน
ปู่เฮงอ่ะ มีคนไปขอหวยมา
คน เขาไม่ขอหลวงปู่วันปีนี้เขาเรียกอะไรเด้อ
อืม
หลวงปู่อายุครบ92พอดี
งวดหน้ามั้ง
แล้วแบบไปเนี่ยแบบไปหาท่านออก
เฮ้ยเขาออก 29เอ้ยเราสองคนก็บ้าหวยทั้งคู่นะแต่ก่อนดิฉันน่ะเล่นหุ้น
29 <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้เล่นอะไรนะ หวย <laughs> แต่ก่อนเล่นหุ้น
เล่นหวยก็ไม่เคยถูกอะค่ะเลิกแล้วค่ะ
เออ ไอ้มันเราอาจจะไปได้อย่างอื่นก็ได้นะ
ได้เกี่ยวกับงานค่ะส่วนมากเหมือนจะโชคดีเรื่องงาน
ใช่อ่ะก็เราคุยถึงเรื่องดาราติดโควิดแล้ว เราไปเที่ยวสุรินทร์กับคุณแหม่มแล้วนะแล้วก็เราก็ไปเรื่องหวยแล้วนะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาจะมีเดี๋ยวเทปต่อไปเราจะมีพญานาคแล้ว
อ่า
เราจะคุยกับเจ้าแม่
ค่ะ
พญานาค
ค่ะ
นะซึ่งเดี๋ยวเทปต่อไป
คือแต่ก็เห็นว่า แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขานับถือพญานาคมากเขาก็ขอจากพญานาคใช่เขาขอจากพญานาคก็
เขาบอกเขาเป็นลูกพญานาคเด็ก เออ
มันก็งงว่าทำไมมันแม่นขนาดนี้
อื
ก็คือ9งวดป่ะคะ9งวดผิดงวดเดียวนอกนั้นถูกหมด
ม คือเราโทรไปเพื่อนบอกเลขอั้น นี่รัฐบาลจะจั
ใช่ตอนนี้อั้นทุกเลข
บเราป่ะเนี่ยดิฉันซื้อลอตเตอรี่นะคะรัฐบาล
รัฐลอตเตอรี่มีเลขอั้นเหรอ
เจอ เดือนละ10 ใบ20 ใบอุดหนุนรัฐบาลนะคะ เฉียดอยู่นั่นแหละค่ะ115511เฉียด
เออ
แต่เคยถูกไงชีวิตเคยถูกลอตเตอรี่เยอะเกือบแสน
อ๋อ
แต่วันนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังนะ กำลังจัดบ้าน
ค่ะ
กุมารทองหล่นหายเหลือแต่ไอ้ไข่ เราก็หาไปไหนก็ไม่รู้หลังจากนั้นก็ไม่เคยถูกเลยเดี๋ยวกลับไปต้องไปกวาดบ้านไม่รู้ลูกกุมารทองงอนป่ะ
อืม หนีกลับวัดไปแล้ว
เลย <laughs> เลยไม่ให้หวยเลย
<laughs> หนีกลับวัดไปแล้ว
นะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเขาเรียกพุทธศาสนิกชน
ค่ะ
สิ่งไหนที่ดีๆเรารับไว้นะสิ่งไหนที่ไม่ทำให้คนเดือดร้อนเนี่ยเราก็ไม่ต้องรับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมันก็ คือก่อบาปก่อกรรมเยอะอะ
ใช่ค่ะ
ดูข่าวมา แม่ ลูกฆ่าพ่อป่ะ ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมันทำให้จิตใจพุทธศาสนิกชนอย่างเรา
ห่อเหี่ยว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะท้ายสุดวงการดาราเราวันนี้เราอัปเดตเรื่องอะไรบ้าง เราจะมี คัดเลือกนักแสดงนี่
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมี ดาราเด็ก
มา casting
มา casting เราจะ
เด็กใสๆใหม่ๆ
ใช่ เรา
ก็จะมี casting พิธีกรด้วยนะ
ค่ะ เราก็จะ
จากพิธีกรเนี่ยเราก็จะมี เขาเรียกอะไร casting บทอะ
casting บทละครนะคะก็คือ acting
เพื่อเราจะคัดเลือกไปเล่น
ก็คือเบื้องหลังเบื้องหลังการ casting
ซึ่งคุณจะเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ค่ะ
ก็จะมีน้องๆมีน้องอุ๋งอิง น้องน้ำฝนใช่ไหม
แล้วก็มาโชว์วิธีการ casting แต่ละคนเป็นยังไง
น้องปีเตอร์แพน บท
ใช่ค่ะ
เล่นเหมือนจริงไม่มีคัด
ค่ะ
นะซึ่งคุณแหม่มเนี่ยเธอจะเป็นผู้กำกับ
อุ๊ย
นะก็เดี๋ยวพอ เทปเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ casting ดารานะเพื่อจะ
ค่ะ
ก้าวไปสู่ หนุ่มไฮโซ
สาวไฮซ้อ
คุณเล่นสักรับเชิญเป็นอะไรนะ
ค่ะ
คุณนายไฮโซ
<laughs>
สักเชิญหนึ่งแล้วลูกชายเล่นสักฉากหนึ่งเป็นอะไรเดีย <laughs> เป็นตัวร้ายมา <laughs> รับพระเอกมานานให้เป็นตัวร้ายกัน
อืม
ให้ฉุดนางเอก
ค่ะ
นะอ่ะอยากให้คุณแหม่มให้กำลังใจท่านผู้ชมเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ ช่วงนี้นะคะโควิดกำลังแรงก็ยังไงก็ออกจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โควิดรอบนี้รู้สึกมันสาหัสสากรรจ์เหลือเกินก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแบบ
กองถ่าย
ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้อดทนอีกหน่อยนะคะเดี๋ยวก็เปิดประเทศแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ฉีดครบแล้วนี่2 เข็ม
<chuckles>
นะอ่ะแล้วก็เราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ค่ะ
ที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้
ค่ะ
แล้วตอนนี้เธอก็ว่างค่ะจะมาบ่อยเพราะกองถ่ายหยุด
ใช่ค่ะ
ปกติไม่ค่อยเห็นหน้า
ตอนนี้ว่างว่างค่ะ
ก็ ว่างใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เธอก็ไปสอน acting เด็กๆก็แล้วกันนะอ่ะก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเนาะแหม่มเนาะ
ค่ะ
NK Express Travel
ค่ะ
นะคะ Fasai skyblue Asia Update บันเทิงสตอรี่นะคะ ยายทองฟู้ดนะคะกาแฟบียาโก สบู่มียามิราเคิลนะคะของเจ้าแม่ปูเป้ นะแล้วก็เอเชียน มอร์นิ่งนะคะนิวสกายโพส แนนซี่โปรดักชั่น Fasaiฟิล์มนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนรายการค่ะ ก็10สายแรกโทรมาวันนี้เรามีของที่ระลึกมอบให้ค่ะ แล้วเราพบกัน2คนในเทปหน้านะคะ
ค่ะ เทปหน้านะคะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ